อ้าวไอ้เหี้ยพลปืนกูไปไหนล่ะ พลปืนรอก่อนรอก่อน นะโอเคนะ รอก่อนรอก่อนรอก่อนเฮ้ยแมวมาขวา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  รออย่างนี้แมวมาขวานี่หว่า มาแล้วนี่หว่า สวย หนีเลยหนีเลยหนีเลยสวย
Bye, have a great time.
ช่วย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  โอ้โห ขอโทษไอ้ยาสไปเฮ้ยแมวไม่มีปืนมือเฮ้ยแมวลำดับผิดควรเริ่มที่ปืนมือก่อนสวย ใช่โอเคแต่ถ้าตีแม่นแบบนี้ลำดับไหนก็ไม่สำคัญแล้วล่ะโอเคช่วยด้วยเฟรมโดน โอเคแตะได้แตะได้แตะได้จะจบละ99ละใครอยากแตะเพิ่มเวลเหลือใครวะ เหลือโรบินนี่หว่าโอเค
Bye, have a great time.
ไหว สวย เฮ้ยโอเค นี่ทุกคนมันมีสูตรนี้เอาแมวไม่ไล่ละโอเค มันมีสูตรนี้ปุ๊บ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  ปักส้มปักส้มมุดท่อแมวทำอะไรไม่ได้ครับมันเป็นสูตรทุกคนจำไว้เลยจำไว้เลยสูตรนี้ดีมากมากมากเฮ้ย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  เดี๋ยวนะ
<laughs> Yeah, boy.
ขอสักน็อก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  ขอสักน็อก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 เฮ้ย จอยออกได้ขอบคุณครับเอ็มเห็น skin บูทละ จริงคิดถึง Android เฮ้ยเอางี้ไหมชนอ้า <laughs> กลัวดิบ๊ายบาย กูถามจริง <laughs> กูถามจริงๆเหรอ เอาละตายแล้วไปละไปละไปละ แต่น้องโอลาฟบอกว่าจะไปตั้งใจอ่านหนังสือเพราะว่าอยากเข้าทันตะผมก็รู้สึกว่า สมนายแมว <laughs> สวยสวยสวยนัด จะเล่นกับใครจะเล่นกับใครจะเล่นกับใครฮะ เก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋า เหรอเก๋าเหรอ
Bye, have a great time.
บอกได้ในทุกคนหรอก เฮ้ย เฮ้ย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 อัดอัดอัด เอออัด อัด โอ้ my god อาดอาดเลิกเล่นระเบิดได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายังไงยังไงเออเออเออ
Bye, have a great time.
สวย ดันได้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 โอเค ดันขอร้องขอร้องขอร้องเอาวะเอาวะตามดูผลงานโอเคโอเค อาร์ตพี่จะไม่แซวอาร์ตละพี่จะไม่แซวโอ๊ย จ๋วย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  นะ อย่านะ อย่านะอย่านะ อาร์ตพี่เชื่อเอออาร์ตไปเลยอาร์ตพี่เองพี่เองไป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 ระเบิดกระบี่ทับพีชีพเออ combo อาร์ต oh my god oh my god เฮ้ยปุ่มเดินท้ายอ่ะ oh my god จริงๆเราควรใส่ก่อนแล้วรันชีทให้จบๆนะ อาร์ต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออสวยอาร์ตจนเกาะเออสวยอาร์ตพี่เองพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อาร์ตพี่อยู่นี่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  ไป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  เฮ้ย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 ป้องกันแบบ 200% ตาย ทุกคนออกกำแพงเร็วทุกคนออกกำแพงเร็วอย่าแกล้งแมวทุกคนออกกำแพงเร็วออกเร็วออกเร็วออกเร็วทุกคนอย่าแกล้งแมวมันบั๊กอยู่ เออเอ้ยเอ้ยแต่ป้าลองตีดิเออไอ้เชี่ยโกงเกินไอ้โกงเกินโกงเกินโอ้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  my god ไอ้เชี่ยโคตรไอ้ อ๋อยอดมนุษย์โอ้ my god ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะแก้บั๊กนี้ว่าถามด่านนี้เหมาะครับหรือไม่ตัวมันต้องมีตัวเซตชีทด้วยแหละ อ๋อดิโก้บอกมันจะเล่นกระบี่ทอมเออเฮ้ย ไอ้ตรงนี้เป็น shortcut นะเนี่ย นะว้าวสุดยอดเฮ้ยโอ้โหโอ้โห my god oh my god oh my god oh my god อยู่ดีแมวก็ไปก่อนสวยเลย กูถามจริงๆกู โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยวะโอ้ my god ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะแมว โอ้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 อาร์ตอาร์ต เออหนีมาเลยอาร์ตหนีมาได้ไหมได้ไหมสวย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 
A mouse has been tied
โอเค โอเคโอเคโอ้โหเชี่ยกองชกกูเหลือจะเชื่อ โอ้ my god โอ้ my god ไอ้กองชกโอ้ my god กูตายเพราะกองชกจริงเหรอเนี่ยไอ้เชี่ยทำจริง คุณผมใจเย็นนะคุณผมใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เอ้ยโอ้ my god กูรักกองชกที่สุดในโลก ไอ้พูดไปเหมือนเมื่อกี้เลย ไอ้อาร์ตมันล้มได้ไงวะน่ะ
A mouse has been caught.
ไอ้อาร์ตมันล้มได้ไงวะน่ะอ๋อคุณโฟมแตกเลยอ๋อขอโทษ สกิปเปอร์จะไปโผล่ฝั่งไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ๊บจุ๊บเอ้ยเบรกเบรกก่อนเบรกก่อนไปละไปละเจอกันเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาเออไปก็ได้
Bye, have a great time.
โอเคไปก็ได้ไปก็ได้ ไปก็ได้ไม่ว่าเนี่ยไอ้มาช่วยดันหน่อยดิ ไอ้เชี่ยอันนี้เรียกดันชีสจริงเหรอไอ้เชี่ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหไอ้เชี่ยความต่างนี่มันอะไรกันวะโอ้ my god เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยโอ้สไปสไปเอ้ยเยี่ยมเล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 ย เออกระต่ายละช็อต What the fuck What the fuck ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกระต่ายกูกระต่ายกูโยนยังโยนเลยทุกคนไอเออโหไม่น่าเชื่อว่าอาร์ตมันโยนถูกอ่ะเอ้ยโจโจโจโอ้โจโจโจ ฮึบ ตีพี่โดนเปล่า เฮ้ย โดนเฉย โอ้ what the fuck what the fuck โดนเฉยโดนเฉย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ